เบิดบอลขายแล้ว เจ้าคือบ่ขายโตตัวนี้แม่ เจ้าคือบ่ขายโตตัวนี้เด้อ
คุณพี่ลูกหลา
เสียดาย
แม่ว่าคุณ แม่ว่าอยู่นี่แม่ท้องบุญท้องคนที่แม่ ฮะ
ได้จะป้องก็ยังดีด้วยแม่
เอามา เจ้าเขาเลี้ยวใส่คุณก็เป็นหรอกแม่ ตั้งสิตายเลยก็โอ้โห
ลูกหลา
เดี๋ยวสิใส่เองสิใส่เอง
เดี๋ยวนี้ น้อง
ซื้อเราก็เมาหน่อยให้สิครับ
อันบัว มา มันเบิดเสียง
อีลาจะแนบสายตาจะตั้งใจอ้าย
มาเลยอย่างเฮ็ดแต่ แม่ลูกแม่
เอามาอีกแน่อีกแน่ไปจะเอามาอีกเอามาอีกเนี่ยก็ได้ค่าเดียว
เอาไว้ให้แม่จ้างค่ารถเด้อลูก
เนี่ย บ่มีแต่ย่างเมื่อ ย่างเมื่อก็ได้ตัวแม่
แม่ลูกแม่เอ้ยแม่เลี้ยงหา ตั้งแต่น้อย บอกเธอเลยปล่อย รัก และแม่เลี้ยงให้ลูกนี้ เป็นนายเธอน้องคือเขา ลูกหลานเออ
บ่ได้จังไหนล่ะแม่ ไอ้เบิ่งตกจังว่าจบโซ่เนี่ยคอยคือสิจบตีบ่ส่ง
เจ้าก็อยากให้เก่งอยู่
ตีหยังตีแม่นี่ล่ะตีแม่นี่ล่ะ
โอ้ย แม่ลูกแม่ โอ้ย
เด้อ
เอา แม่ มาตาย จนพอที่ลา
หากมาซาแต่ว่าอีเฒ่าอยู่วะ ว้าย
ฉันขายเบิดแล้วเจ้าเห็นบ่พุ่นแล้วเนี่ย
แม่
พุ่นพุ่น
น้องลูกชายคอย
พุ่นทางเรือเจ้าเห็นบ่
แต่ยังน้องลูกชายคอย บ่สมคำ
เฮ้ย ເອົາໄປ.
และลูกแม่เอ๋ย คำสัญญาตั้งแต่กี้ ผัวสิหอยกระทำ
ก่อนเบิดก่อน
ลูกเคยเว้าแม่เจ้า
เมือกันไปเด้อ น้ำตามันสิเปื้อนห้องข่อย
ที่เคยจากลูกหลาน
เฮ้ย มีหม่องอยู่ก็ไปอยู่นำพ่อลุงพุ้นไป สวนไฟมาต้อนรับ
และลูกแม่เอ๋ย คำสัญญาแต่คราวหลัง ว่าสิเฮียนให้จบ
คำสัญญา คำสันยาคือคำเว้า คำสาบานคือมูลเฝ้า คันว่าข่อยบ่เว้า คันเจ้าบ่เชื่อกูอีเฒ่า โอ้ย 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 โอ้ย
ດຽວນີ້ມາສາຍ
ເລືອດຂຶ້ນໜ້າບໍ່ຄືໃສ່ບໍ່ທຳເດີ ຊິບອກເດີ.
ໄດ້
ແມ່ ແມ່ຕິ
ກິນເຫຼົ້າເມົາໆ ຈັ່ງຊີ້ ມັນໂລດລຳຄານ.
ໃຫ້ກິນເຂົ້າແດ່ເດີ.
ກິນເຫຼົ້າເມົາໆ ແທນທີ່ຊິເຫັນຄົນຟ້ອນຄົນລຳ ມາເຫັນຄົນ
ແລະຂ້າເມື່ອຍ
ໂອ້ຍເນາະ.
ແສງມາຈາກໂນແຕ່ກີ້ ມົນຕີເຈົ້າອີເມຈາ.
ເຈົ້າມີຫຍັງແດ່?
ລະແມ່ຫວັງເພິ່ງລູກນີ້ນາ ຈະຫາວ່າເຮົາບໍ່ທຳໃຫ້ລູກຫຼານ.
ແມ່ລະຫວັງເພິ່ງເຈົ້າ ແມ່ລະຫວັງເພິ່ງເຈົ້າ.
ຫວັງເພິ່ງ
ຕອບສະໜອງລາວແດ່.
ລະລູກແມ່ເອີຍ ໄດ້ຮຽນຈົບເປັນນາຍ ແຕ່
ບໍ່ເດີ ບໍ່
ໄດ້ເຄີຍ
ນີ້ແຫຼະ
ບໍ່ໄດ້ເນລະຄຸນ
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່? ຕັ້ງແຕ່ຂ້ອຍຈາກບ້ານຈາກເຮືອນມາແລ້ວນະ ໜັງສືໂຕໜຶ່ງຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍຮ່ຳເຄີຍຮຽນ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນນີ້ ເຂົ້າຮ້ານນ້ອຍກິນຮ້ານໃຫຍ່.
ລະແມ່ຂາຍນາ ຕ້ອງຂາຍເຂົ້າ ເອົາເງິນໂອນໃຫ້ລູກທ່ຽວ ແມ່ນບໍ່ຮູ້.
ມັນຖືກຕ້ອງແລ້ວລະແມ່.
ແລະລູກແມ່ເອີຍ ຂາຍລູກນ້ອງມາເທ່ຽວ.
ໂອ້ຍ ເມຍ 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 ເຂົາເຈົ້ คนดีนี่
ท้องมีเขา
แก ว่า
ได้ทาง
ท่านให้อีกสิพอตี ให้สักนี่สิเจ๋เราเลย
โอ้ ลูกแม่ คุณพี่บัวศรี
ไม่ได้เลย
เสียแค่แม่หักเจ้าอยากหวังเพิ่งบารมี มูลมันมีหลวงหลายแม่จะขายจนเบิดเกียง
นี่เด้
เพียงอยากให้ลูกชายคอยได้เป็นนายคือบ้านเพิ่น
ใช่ เดี๋ยวอีบอกว่าผมกินน้ำเลยผมเป็นอะไร
สุดท้าย ลูกเอาเงินไปเที่ยวเล่นกินเบียร์หอมจนหมดแรง
จอกหนึ่ง
ออก
ข้อนท้องว่า
คุณพี่
นี่
เป็นยังพวกลูกเคยเห็นจังสีลูกหลา
อีทองมี
โอ้ยมันแสบมันสิว่าเบียร์
อีทองมี
จอกสอง
มึงฟังคำกูให้ดีนะ มึงสิตายอยู่ดีหรือมึงสิไปตายของอื่นกูถามมึงเข้าใจบ่
ลูกหลาน
ห้าไอ้ห้า ในเรื่องเรื่อง
เจ้าคือว่าจังสี
สองเป๊ก
แล้วมึงจำไว้ นับตั้งแต่มื้อนี้ไป ระหว่างมึงกับกูตัดแม่ตัดลูกกันที่ท้องมี
พี่
หาว่ากูตายมึงก็อย่ามาเผาผี
พี่แม่
หาว่ามึงตายมึงก็จะไปเผาผีมึงที่ท้องมี ทุกมื้อนี่นะเบิดเงินแหละก็คือเบิดเงินไหมสำหรับกูที่ท้องมี มึงเฝ้าเลย
คือว่าจังสีลูก
มึงไม่ต้องมาห่วงกูสองคนหรอกมึงห่วงมึงเองที่ตายมึงมือนี่ก็บ่ฮู้
บัวศรี แม่ขอเงินค่ารถกลับมาบ้าน
ขอเงิน
เอาตีนมาเลย
ขอเงินทีเนี้ย
ลูกหลาน
นี่ แม่ฟังว่าสิห้อง ข้าจะเป็นคนที่บ้านจริง แม่สั่งกลับมาบ้าน
เอา
เจ้าจะไปเจ้านี่จบต่อไป ตัดขาดญาติมิตรมาเป็นมนุษย์ ถ้าเราคอยตาย เศร้าตัดก็ต้องเผาผีของ เต้าตาย ไปสิบ่ไม่เยี่ยมเนี่ย เมื่อสาม ไปไม่รู้พี่คนนี้มูเป็นคนหลับคนรวย ไอ้ลูกกองสองท่านไปไม่มาแพ้ไปสภาพแบบนี้ให้โตสกปรกก็ชอบแบบนี้ไปเสียหน้าพี่ไรใส่
ลูกหลาน
สิ่งสำคัญเด้อ เดี๋ยวนี้ไปสิได้เนี่ยเนาะ ไปไปลบผู้สาวคือผู้สาวไป สิไปขอผู้สาวมือ บอกให้รู้ ไป ลงจากหอพักกูไป
นายยายทองมี
นี่บัวศรี
ตีโอโอ
เดี๋ยว ໄລ່ເຂົາໜີເດ້ ໜ້າອາຍໝູ່ ໜ້າອາຍພວກ ແຕ່ໄປເຂົາບໍ່ເຫັນ ກູໜ້າອາຍ ເຂົາເຫັນເລີຍ ມາໃສ່ຊຸດ
ລູກຊາຍໂຕ
ໄອ້ລູກນີ້
ຄືທຳຊົ່ວພີ່ນ້ອງເອີ
ຊິໄປໃສມາ ໃຫ້ເຮົາກ່ອນເວີຍ. ເອົາ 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 ກາມາກະຕິງກາມາກະຕິງກາ ໂອ້ຍ ອາຍຈັ່ງໃດ
ລະລູກແມ່ເອີຍ ຄືບໍ່ກົວບາບ ບັດຍາມຕາຍຊິຈອງ
ພໍ່ເອີຍ ອີຫຍັງຊິມາຈອງເວນຂ້ອຍແນວຮະ? ຂ້ອຍວ່າເຈົ້ານີ້ມາຈອງຂ້ອຍຢູ່ນີ້ຮະ.
ລະບໍ່ເຄີຍເຫັນກະມາພໍ ລູກໃຜກໍຄືຂ້ອຍ ຄືຂ້ອຍ. ລະລູກແມ່ເອີຍ ມາຕົກຕີທາງໄຫຼ
ເປັນຫຍັງບໍ່ສອນ?
ຜູ້ທີ່ເຄີຍນອນຫຼັບຕຽງ
ໂອ້
ໂອ້ຍ
ໂອ້
ເຈົ້າ
ໂທ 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 ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຢູ່ນີ້ ວ່າຢູ່ນີ້ຈະໂທບໍ່ໂທຄົນນີ້ນະ ຮະ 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 ໂທບໍ່ໂທຄົນນີ້ ເອົາວ່ານີ້ນະ ຮະ ອັນເຈົ້າບໍ່ມີຕຽງໄຫວ ເປັນຫຍັງເຈົ້າບໍ່ເອົາຂີ້ເຖົ້າຍັດປາກໄປ ໄປໃນກະໂຫຼກໄປຫາ ຕຽງໄປຫຍັງ?
ລູກແມ່ເອີຍ
ໂອ້ຍ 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 ເອົາຊະບໍ່
ແຕ່ແມ່ນີ້ລ້ຽງໝູ່ເຈົ້າກັບຂ້າບໍ່ແຕ່ຍັງເດັກລູກຫຼານ
ກັນມັນເປັນຫຍັງອີ່ພໍ່ລາວຈຶ່ງຕອມໃຈຕາຍຈັ່ງຊີ້ ກໍຍ້ອນເຈົ້າເຈາະຈົງມາເວົ້າຈັ່ງຊີ້ລະ ໃຜຊິຢູ່ນຳໄດ້ ວ້າຍ
ແລະລູກແມ່ ແມ່ບໍ່ເຄີຍຊິງຊັງ ໄວ້ວ່າບາໂທ ດຽວນີ້ນ້ອງລູກຊາຍຂ້ອຍ ຂ້ອຍທັງສອງບໍ່ຄືເຂົາ.
ໄປ ເຈົ້າເອົາຄ່າລົດນະ.
ເຂົາລວຍແລ້ວ ເອົາມາພີ່
ເອົາບໍ່ເອົາໃຫ້ແລ້ວ ເອົາໄປລະ 5,000 ຄ່າລົດ
ລູກແມ່ ເສຍແຕ່ນ້ອງ ແມ່ນີ້ວ່າຄັນເຂົາບັດຍາມເຂົາແກ້ວ. ລະສອງລູກນີ້ນ ຈົນວ່າແມ່ນີ້ນະ ໝົດທຸກສິ່ງລະບໍ່ມີເຫຼືອລູກຫຼານເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ຖ້າລູກແມ່ ແມ່ຊິກັບຄືນເມືອງ ໄປເປີໄປ
ບໍ່ມີທີ່ເພິ່ງອີກ ພຸ້ນ ຄັນຊັ້ນ ກັບໄປຢູ່ວັດນີ້ ໄປເປັນແມ່ຊີຊະ ໄປບວດຊີຊະ ໄປຢູ່ນຳອາຈານນ້ອຍເພິ່ນກໍໄດ້.
ລະມາຂີ້ແດງລູກສາວຂ້ອຍ ອາວະດີລູກສາວແມ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫຼາຍນ້ອງແທ້ ຊິໄປສອນແມ່ນຟັງນາ.
ໄປ ໄປເພິ່ນອີລາວະດີພຸ້ນ ຂ້ອຍສອງຄົນບໍ່ເອົາເດີ.
ລູກແມ່
ເຂົ້າມາຈັ່ງໃດກໍວ່າຄ່ານັດຄ່ານີ້ ຄ່າຫວານ ຄ່າຢາ ຄ່າແພງເພິ່ນ ໄອ້ແລເພິ່ນຜູ້ເຖົ້ານີ້ກໍໄດ້ ນ້ອຍກໍວ່າຄ່າໝາກ ຄ່າພູ ຄ່າສີເສຍ.
ບໍ່ສີ ຄັນລູກຢູ່ທາງພີ້ ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກເດີຫຼ້າເດີ.
ມັນມີຄວາມສຸກຕັ້ງແຕ່ກ້າວຂາອອກມາແລ້ວ.
ອັນຕະລາຍຄວາມທຸກຢ່າຊິມີມາໃກ້ເດີຫຼ້າ.